สำหรับในสัปดาห์นี้นะครับ มันมี challenge ที่ แปด นะครับ ก็คือว่าให้เขียนโค้ดการจัดเรียงแบบแทรกนะครับ โดยที่มีข้อมูลนำเข้าก็คือเป็น list ข้อมูลที่เราไม่รู้ว่าข้อมูลถูกจัดเรียงหรือเปล่านะครับแต่ผลลัพธ์เนี่ยจะต้องเป็น list ข้อมูลที่เรามั่นใจได้ว่าข้อมูลนั้นถูกจัดเรียงในรูปแบบที่เราต้องการแล้วนะครับ ก็สามารถกลับไปดูแนวคิดการจัดเรียงแบบแทรกนะครับในคลิปที่ผ่านมาได้นะครับ แล้วก็ส่งโค้ดนะครับมาที่ลิงก์ที่แสดงอยู่นะครับในหน้าคอนเทนต์นะครับผมสำหรับการจัดเรียงข้อมูลแบบแทรกนะครับ เราสมมติเรามีข้อมูลอยู่ใน list นะครับ เราจะมองข้อมูลเป็นสองส่วนก็คือส่วนที่เรียงลำดับแล้วนะครับ sorted ก็คือเรียงลำดับแล้วกับอีกส่วนหนึ่งก็คือข้อมูลที่ยังไม่เรียงลำดับนะครับ โดยเริ่มแรกเนี่ยเราจะกำหนดให้ข้อมูลที่อยู่ซ้ายสุดนะครับคือข้อมูลที่ถูกจัดเรียงลำดับแล้วไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็ตามนะครับแล้วส่วนที่เหลือก็คือข้อมูลที่ยังไม่ถูกจัดเรียงลำดับนะครับแล้วเราจะเลือกข้อมูลตัวที่อยู่ติดกับส่วนที่ถูกเรียงลำดับแล้วสมมติตัวนี้อยู่ติดกันสมมติเขามีส่วนที่เรียงลำดับอยู่ตัวเดียวใช่ไหมครับข้อมูลตัวนี้คืออยู่ที่อยู่ติดกันเราจะเลือกข้อมูลตัวนี้มานะครับและหาตำแหน่งว่ามันควรจะอยู่ในตำแหน่งไหนของส่วนที่ถูกเรียงลำดับแล้วนะครับถ้าเราพอเราหาเจอตำแหน่งเราก็จะเอามันเข้าไปไว้ในตำแหน่งนั้นโดยการถ้ามันต้องถ้ามันจำเป็นต้องการเลื่อนจำเป็นต้องมีการเลื่อนข้อมูลใช่ไหมครับสมมติค่านี้มันน้อยกว่าค่าตัวนี้เราก็ต้องเลื่อนตัวนี้ไปก่อนแล้วค่อยเอาตัวนี้มาแทรกไว้ตรงนี้แทนนะครับนี่คือไอเดียนะครับของการจัดเรียงแบบแทรกนะครับลองมาดูที่โค้ดกันบ้างนะครับก็ผมสร้างฟังก์ชันขึ้นมานะครับชื่อว่า insertion sort นะครับ sort อะไรก็คือ sort list ที่ชื่อว่า L นะครับในการ sort ก็จะมีการวน loop ครับทำซ้ำนะครับเป็นจำนวนเท่ากับ n ลบหนึ่งครับก็คือเริ่มต้นที่ index เป็นหนึ่งจนถึงขนาดของค่า L นะครับขนาดของ list L โดยในการทำซ้ำนั้นเราจะกำหนดตัวแปร p นะครับให้มีค่าเท่ากับ i ซึ่ง i จะเพิ่มขึ้นทีละหนึ่งนะครับ i เริ่มต้นรอบแรกอาจจะมีค่าเป็นหนึ่งและในทุกๆรอบการทำซ้ำ i ก็จะมีค่าเปลี่ยนแปลงทีละหนึ่งนะครับค่า p เนี่ยทำหน้าที่เป็นตัวชี้ว่า ข้อมูลตัวไหนคือข้อมูลที่เราจะเอาไปแทรกนะครับ อย่างที่ผมอธิบายเมื่อกี้ว่าเราจะเอาข้อมูลที่อยู่ติดกับส่วนที่เรียงลำดับไว้เข้าไปแทรกนะครับ เพราะฉะนั้น i ตัวนี้แหละจะเป็นตัวที่ชี้ว่า ไอข้อมูลตัวที่ต้องการแทรกเนี่ยคือข้อมูลตัวไหน ซึ่งเริ่มต้นตัวที่หนึ่งถูกไหมครับ index เป็นหนึ่งนั่นหมายความว่าในขณะเริ่มต้นเนี่ยเรามองข้อมูลใน index ที่ศูนย์เป็นข้อมูลที่ถูก เรียงลำดับเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราก็จะเอาค่าของ ข้อมูลในตำแหน่งที่ i นะครับใน list L เนี่ยมาเก็บไว้ในตัวแปรที่ชื่อว่า key นะครับ ตอนนี้เราก็จะซึ่ง key เนี่ยก็จะเป็นค่าที่ต้องการเอาไปแทรกครับขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือการหาตำแหน่งครับ ผมจะใช้วิธีการวนซ้ำนะครับเพื่อหาตำแหน่งว่าไอ้ค่า key เนี่ยมันควรจะไปอยู่ในตำแหน่งไหนของข้อมูลในส่วนที่ถูกจัดเรียงลำดับไว้แล้วนะครับ ทำได้โดยการตรวจสอบครับตรวจสอบไล่ ย้อนหลังเริ่มจากตำแหน่งที่อยู่ติดกับค่า key ซึ่งนั่นก็คือตำแหน่งที่ i ลบหนึ่งใช่ไหมครับหรือว่าเป็น p ลบหนึ่งนั่นเอง เราก็จะตรวจสอบว่าถ้าข้อมูลในตำแหน่งที่ p ลบหนึ่งเนี่ย มันมากกว่าข้อมูลของค่า key นะครับเราก็จะ ลดค่า p ลงไปนะครับ p จะเป็นตัวชี้ว่า ตำแหน่งไหนที่จะเป็นตำแหน่งที่จะข้อมูลใหม่มาแทรกนะครับ แล้วก็จะวนซ้ำไปเรื่อยถ้าเกิด มัน ยังน้อยกว่านะครับค่า p อยู่นะครับมันก็จะตรวจสอบไล่ไปเริ่มตั้งแต่ตัวที่ติดกันถัดลงไปถัดลงไปจนเจอตำแหน่งที่ ค่าตัวนี้มันมีค่า น้อยกว่าค่า key นะครับหรือเงื่อนไขนี้เป็นเท็จนะครับหรือ มันลดลงไปจนค่า p มีค่าเท่ากับศูนย์นะครับเงื่อนไขนี้ก็จะเป็นเท็จทำให้ ลูปเนี้ยมันจบการทำงานนะครับแล้วก็เด้งข้ามมา พอลูปนี้จบการทำงานปุ๊บค่า p ที่ได้นั่นเป็นตัวบ่งบอกว่านั่นคือตำแหน่งที่เราต้องการเอาข้อมูลเข้าไปแทรก เพราะฉะนั้นขั้นตอนที่เราจะทำต่อมาคือการเลื่อนข้อมูลครับ ก็คือเราจะเลื่อนข้อมูลที่อยู่ระหว่าง p ถึง i เนี่ย ขยับไปทางด้านขวาหนึ่งช่องเพราะว่าเรากำลังแทรกข้อมูลหนึ่งตัว นะครับวิธีการเลื่อนใน Python ก็ทำได้ง่ายๆเลยก็คือว่าเราก็ อ้างค่าที่อยู่ใน list นะครับตั้งแต่ตำแหน่งที่ p นะครับ ไปเรื่อยๆจนถึงตำแหน่งที่ i ลบหนึ่งนะครับแต่เราอ้างแบบนี้เพราะว่าใน Python เนี่ยถ้าเราอ้าง i เนี่ยมันจะไม่รวมค่า i ด้วยนะครับ ก็คือตั้งแต่ตำแหน่งที่ p จนถึงตำแหน่งที่ i ลบหนึ่งเนี่ยจะถูก เอาไปเก็บไว้ใน index ที่ถัดไปทางขวามือหนึ่งช่องจะสังเกตได้ว่า จาก L P ถึง i เนี่ยก็จะกลายเป็น L P บวกหนึ่ง ถึง i บวกหนึ่งนะครับถ้ามองเป็นไอเดียก็คือว่า ทั้งก้อนสมมติ นี่คือตำแหน่งที่ p นะครับจะแทรกนะครับ นี่คือตำแหน่งที่ i นะครับซึ่งก็เป็นตัวค่า key นั่นเอง ไอข้อมูลที่อยู่ในช่วงนี้นะครับข้อมูลที่อยู่ในช่วงนี้นะครับจะถูกชิปไปหนึ่งช่องก็จะมาเป็นตรงนี้ เพื่ออะไรครับเพื่อที่จะทำให้เอาค่าที่ต้องการแทรกเดิมเนี้ยมาไว้ในตำแหน่งก่อนหน้าที่ p ชี้อยู่นะครับ ก็คือคำสั่งนี้นั่นเองนะครับให้ตำแหน่งที่ p มีค่าเท่ากับ key ซึ่งเราเก็บไว้แล้วตั้งแต่ตอนเริ่มต้นครับ ก็สองคำสั่งนี้ก็จะเป็นคำสั่งในการเลื่อนข้อมูลไปแล้วเอาเอาข้อมูลมาแทนที่นะครับ ซึ่งพอจบตรงนี้ปุ๊บนั่นแสดงว่าข้อมูลในตำแหน่งที่ i เนี่ยมันถูกแทรกเข้าไปอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องของช่วงของข้อมูลที่ถูกเรียงลำดับไว้แล้วนะครับจากนั้นก็จะกลับมาทำซ้ำ for คือก็ขยับค่า i ตัวใหม่นะครับ i เพิ่มขึ้นหนึ่งก็คือ i ที่อยู่ติดกับส่วนของข้อมูลที่ถูกเรียงลำดับไว้แล้วใหม่นั่นแหละก็จะถูกแทรกเข้ามาแทรกเข้ามาเรื่อยๆนะครับจนจบนะครับจนข้อมูลทุกตัวใน list เนี่ยถูกเอามาแทรกอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับเราจะมาลองเรียกใช้ฟังก์ชันนี้ดูผมกำหนดค่า l นะครับมีค่า list มีค่าดังนี้แล้วก็เราเรียกใช้ฟังก์ชันแล้วเราก็ลอง print ค่า l ออกมาดูนะครับเราลองรันดูครับอ่าผมจะลอง print l เริ่มต้นก่อนนะครับปุ๊บนี่ต้องมาอยู่ข้างล่างโอเคอ่านี่คือค่า l เริ่มต้นครับก็คือข้อมูลยังไม่ถูกจัดเรียงลำดับแต่พอเราเรียกใช้ฟังก์ชันนี้นะครับมันก็ไปทำอย่างที่บอกก็คือว่าเอาตำแหน่งที่ต้องการแทรกเก็บไว้ก่อนจากนั้นก็ไปหาตำแหน่งว่าไอ้ค่านี้มันควรจะไปอยู่ในตำแหน่งไหนพอเจอปุ๊บก็เลื่อนข้อมูลแล้วก็แทรกค่านี้ลงไปแล้วก็ทำซ้ำนะครับก็คือเอาทุกพิจารณาทุกตัวเข้าไปแทรกนั่นเองนะครับก็จะได้เป็นชุดข้อมูลนะครับที่ถูกเรียงลำดับไว้แล้วนะครับดังแสดงในวิดีโอครับ